ชุดคำศัพท์ภาษาตุรกีวันนี้คือคำตรงข้ามค่ะ Büyük ใหญ่ Küçük เล็ก Sıcak ร้อน Soğuk เย็น Genç หนุ่มสาว Yaşlı แก่ Zayıf ผอม Şişman อ้วน Güzel สวย ดี Çirkin ขี้เหร่ Zengin รวย Fakir ยากจน Hızlı เร็ว Yavaş ช้า Ucuz ราคาถูก Pahalı แพง Uzun ยาว Kısa สั้น Eski เก่า Yeni ใหม่ Açık เปิด Kapalı ปิด Çok เยอะ Az น้อย Kolay ง่าย Zor ยาก